สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเอ่อ พูดคุยกันนะคะ หรือเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับการวิเคราะห์วัฒนธรรมของประเทศเกาหลีใต้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะวิเคราะห์ภายใต้เอ่อ ทฤษฎีของ Hofstede นะคะ ซึ่งเป็นทฤษฎีทางด้านวัฒนธรรม แล้วก็เป็นทฤษฎีที่มีชื่อเสียงที่เรานำไปใช้นะคะ วิเคราะห์นะคะวัฒนธรรมของประเทศต่างๆนะคะซึ่งก็การใช้ทฤษฎีของ Hofstede เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจคนที่มาจากชาติต่างๆได้นั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์นะคะวัฒนธรรมของประเทศเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งค่าที่เห็นอยู่อ่าก็เป็นค่าที่ได้ทำการที่ที่เอ่อได้ทำการศึกษามานะคะ แล้วก็ปรากฏเป็นค่าทั้ง หก มิตินะคะ ตามที่ได้เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เรียงเลยนะคะ ค่าที่หนึ่งนะคะ ค่า power distance นะคะ ก็จะมีค่าอยู่ที่ หกสิบ นะ ค่า individualism นะคะ ก็จะมีค่าอยู่ที่ ห้าสิบแปด นะคะ แล้วก็ค่า อ่า motivation นะคะ and achievement นะคะ ค่าจะอยู่ที่ สามสิบเก้า นะคะ แล้วก็ค่า uncertain uncertainty นะคะ นะคะ ก็จะอยู่ที่ แปดสิบห้า นะคะ ค่า long term orientation นะคะ อยู่ที่ แปดสิบหก สุดท้ายนะคะ ค่า indulgence นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเก้า นี้เรามาดูความหมายกันนะคะว่า เอ่อ ค่าต่างๆที่ ที่ปรากฏอยู่เนี้ยนะคะ สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมของประเทศเกาหลีอย่างไรนะคะ มาเริ่มเลย ค่าที่หนึ่งนะคะ หรือมิติที่หนึ่งเนาะ ก็เป็น เอ่อ power distance นะคะ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะ ว่าค่านี้มันจะวัดเรื่องของความแตกต่างของระดับสังคมนะ มีการแบ่งชนชั้นกันในลักษณะใดนะ ซึ่งค่า พี ดี ไอ เนี่ยนะคะ ของประเทศเกาหลีเนี่ยนะ อยู่ที่ หกสิบ ซึ่งก็เป็นค่าที่มากกว่า ห้าสิบ ดังนั้นเนี่ยจึงถือว่านะคะ เกาหลีเนี่ยนะคะ เป็น เป็นสังคมที่มีการแบ่งชนชั้นการปกครองนะคะ มีการแบ่งชัดเจนนะ ระหว่างผู้ที่อาวุโสมากกว่า แล้วก็น้อยกว่านะคะ ก็ดังนั้นเนี่ย ก็สามารถสรุปได้ว่าประเทศเกาหลีใต้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีการแบ่งชนชั้นนะทางสังคมนะคะ ระหว่างผู้ที่เอ่ออยู่ในระดับชั้นที่มีอำนาจมากกว่า และผู้ที่มีอำนาจน้อยกว่านั่นเองนะคะ อันนี้คือมิติที่หนึ่ง ต่อไปมิติที่สอง นะคะ และมิติที่ สาม มิติที่ สอง ก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็นการวิเคราะห์นะคะ เกี่ยวกับ เอ่อ เรื่องของการให้ความสำคัญนะคะ กับความเป็นส่วนตัว หรือว่าการให้ความสำคัญนะคะ กับความเป็น เป็นกลุ่มนะคะ ก็เรียกว่าเป็นการหาค่า ไอ ดี วี นะคะ ซึ่งสำหรับประเทศเกาหลีนั้น เกาหลีใต้นะคะ ก็ค่าที่ได้ก็คือ ห้าสิบแปด นะคะ ซึ่งค่าถือว่าสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าก็ค่อนข้างที่จะเป็นประเทศนะคะ ที่ให้ความสำคัญกับความเป็นกลุ่มมากกว่าความเป็นส่วนตัวนะคะ ก็ ก็สังเกตนะคะ ได้ไม่ยากนะคะ จากสื่อต่างๆ เราจะสังเกตเห็นว่านะคะ โดยเฉพาะช่วงค่ำคืนนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าเวลาที่ เอ่อ คนออกมาใช้ชีวิตในช่วงค่ำคืนเนี่ยนะคะ น้อยมากนะคะที่เขาจะเดินคนเดียวนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมากันเป็นตั้งแต่ สอง คนขึ้นไป อันนี้คืออย่างน้อยต้องมีเพื่อนไปด้วย หนึ่ง คนแบบนี้นะ น้อยมากที่จะเห็นเดินคนเดียวนะคะ ลองไปสังเกตตามสื่อนะคะ ที่ทุกวันนี้มีให้เห็นอย่างมากมายได้นะคะ ต่อไปนะคะ มิติที่สามนะคะ mascu- masculine หรือว่า masculinity นะคะ ก็มิติด้านนี้นะคะ ก็เป็นการวิเคราะห์เรื่องของความเท่าเทียมระหว่างเพศชายหญิงนะคะ ก็เป็นการวิเคราะห์ว่าสังคมนั้นเนี่ยนะคะ เอ่อ ในเรื่องของการทำงานก็ดี เรื่องของการใช้ชีวิตก็ดีนะคะ ทัศนคติของเขาเนี่ย เขามีความคิดความเชื่อนะคะ โอนเอียงไปทางไหนระหว่าง เอ่อ ลักษณะการใช้ชีวิตการทำงานแบบผู้ชายก็คือมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวนะคะ ต้องการทำงานให้สำเร็จนะคะ มีความเด็ดขาด ซึ่งก็เป็นลักษณะการทำงานในวิถีของผู้ชายนะคะ หรือสังคมนั้นเนี่ยนะคะ ให้ความสำคัญกับ เอ่อ เวลาทำงานหรืออะไรต่างๆนะคะ ให้ความสำคัญกับ เอ่อ สังคมนะคะ การ ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในองค์กรนะ ค่อนข้างจะมีความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจนะคะ ซึ่งลักษณะการทำงานเช่นนี้เนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะการทำงานที่เขาเปรียบเทียบได้ว่าเหมือนผู้หญิง เพราะงั้นมิติที่สามเนี่ยนะคะ ในสังคมเกาหลีเนี่ยนะคะ ค่าที่ได้ก็คือ เอ่อ สามสิบเก้า นะคะ ก็คือค่าที่ต่ำกว่า ห้าสิบ ก็เป็นค่าที่ต่ำนั่นเอง ว่างั้น เอ่อ สังคมเกาหลีนะคะ เอาจริงๆก็จะมีความยืดหยุ่นนะคะ เพราะว่าค่าไม่ถึง ห้าสิบ นะคะ ไม่ได้ จริง สามสิบเก้า เนี่ย ค่าต่ำกว่า ห้าสิบ แต่ก็ไม่ได้ต่ำมาก เพราะงั้นก็ค่อนข้างจะมีความยืดหยุ่นสูงนะคะ ทำงานนะคะ จริง ๆ การทำงานทุกอย่างก็ต้องมุ่งอยากให้งานสำเร็จนั่นแหละ เพียงแต่สังคมเกาหลีเนี่ยเขา เขาไม่ได้โฟกัสไปที่ผลงานนะคะ เขามองที่เรื่องของ เอ่อ การอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขนะ แล้วก็ เอ่อ ยืดหยุ่นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือมิติที่ สาม ต่อไปมิติที่ สี่ นะคะ เรื่องของมิติการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนะคะ หรือว่าการหลีกเลี่ยงความไม่แน่นอน หรือนะคะ การยอมรับความเสี่ยงได้มากหรือน้อยนั่นเองนะคะ ซึ่งค่านะคะ ยู เอ ไอ ที่วัดได้เนี่ยนะคะ ก็เป็นค่าการวัดมิติด้านเนี้ยนะคะ ค่าอยู่ที่ แปดสิบห้า เลย จะเห็นว่าค่อนข้าง คือสูงมากนะคะ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แปดสิบห้า นี่ถือว่าสูงมาก เพราะฉะนั้นก็สามารถสรุปได้ว่าคนเกาหลีเนี่ยนะคะ ยอมรับความเสี่ยงไม่ได้นะคะ ก็คือมีค่าที่เรียกว่าหลีกเลี่ยงความไม่แน่นอนที่สูง งั้นก็สะท้อนให้เห็นว่าเขาไม่ชอบความเสี่ยงนะคะ หากมีความเสี่ยงหรือความล้มเหลวเกิดขึ้นเนี่ย เขาจะรู้สึกล้มเหลวนั่นเอง เพราะงั้นเนี่ยแสดงว่าเขาอะยอมรับความเสี่ยงไม่ได้นะคะ ยอมรับได้น้อยอะค่ะ เนาะ ก็คือปฏิเสธความเสี่ยง ไม่อยากให้มีความเสี่ยงเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยนะคะ คน คนในองค์กรเนี่ยนะคะ ไม่ว่าเขาทำอะไรก็แล้วแต่นะ เขาจึงทุ่มเทมากๆ เพราะเขาไม่อยากเจอความเสี่ยง ไม่อยากเจอความเสียหายที่จะตามมา เพราะงั้นทุกวันนี้เขาจึงทุ่มเทนะอย่างเต็มที่ เพราะมีความเชื่อว่าหากตั้งใจทำงาน ขยันทำงานแล้วเนี่ย ความเสี่ยงนะ ความรอบคอบ ความทุ่มเทในปัจจุบันเนี่ย ก็จะทำให้ไม่มีความเสี่ยงนั่นเองนะ เพราะงั้นอันนี้ก็คือมิติที่สี่ ต่อไปมิติที่ห้านะ แล้วก็หกนะคะ มิติที่ห้าก็คือเรื่องของ long term orientation นะคะ ก็ เอ่อ เกาหลีนะคะ ค่า แอล ที โอ เนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบหก ก็ถือว่าเป็นค่าที่สูง นั่นหมายถึงนะคะ เกาหลีชอบที่จะปฏิบัตินะคะ หรือดำเนินนะ หรือออกแบบ หรือกำหนดวิธีการต่างๆเนี่ย เพื่อให้ผลลัพธ์เนี่ยนะ สามารถที่จะรองรับนะคะ ระยะเวลาที่นานนะคะ คือเวลาทำอะไรเนี่ยนะ เขาจะทำเพื่อให้ผลลัพธ์นั้นเนี่ยเกิดขึ้นกับองค์กรเป็นนานๆ หรือเขาชอบผลลัพธ์นั้น และผลลัพธ์นั้นอยาก ก็อยากให้ผลลัพธ์นั้นอยู่นานๆนะคะ ไม่ชอบที่จะทำงานแบบฉาบฉวย เพราะงั้นเนี่ยนะคะ เกาหลีก็จะเป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะ ที่พยายามสร้างความสัมพันธ์กับ เอ่อ พยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์ในการทำธุรกิจ เพราะเชื่อว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยจะทำให้ เอ่อ การทำธุรกิจเนี่ยอยู่ไปได้อย่างยืนยาวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นค่า อ่า มิติที่ห้านะคะ ต่อไปมิติสุดท้ายนะคะ ก็คือมิติด้านการตามใจ ก็เป็นการวัดค่า ไอ เอ็น ดี นะคะ ซึ่งในส่วนของประเทศเกาหลีนั้นนะคะ ค่าที่ได้ก็คือ ยี่สิบเก้า นะคะ ค่าที่ได้ก็คือ ยี่สิบเก้า ก็คือเป็นค่าที่ค่อนข้างต่ำนะคะ ซึ่งค่าที่ค่อนข้างต่ำหมายถึงนะ เกาหลีก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะ ที่ประชาชนเนี่ยถูกเลี้ยงดูแล้วก็หล่อหลอมมาแบบหักห้ามใจนะคะ ก็คือไม่ได้ตามใจนะคะ มีการให้แง่คิด มีการ มีการบอก มีการกล่าวนะคะ ว่าอะไรคือสิ่งที่ควร อะไรคือสิ่งที่ไม่ควร ดังนั้นเนี่ยนะคะ คนเกาหลีจึงเป็นคนอีกประเทศหนึ่งนะคะ ที่ เอ่อ จะไม่แสดงความต้องการออกมาอย่างชัดเจนนะ จะดูก่อน จะดูสภาพสังคมก่อนนะคะ สังคมอยู่ยังไง ใช้ชีวิตยังไงนะ แล้วก็พร้อมที่จะมีพฤติกรรมนะคะ สอดคล้องกับสภาพสังคม ตัวอย่างก็มีให้เห็นตามสื่อต่างๆนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการแต่งกาย เห็นไหมคะ เราทราบกันดีว่าเกาหลีจะแต่งกายคุมโทน ใช่ไหมคะ ดำ ขาว น้ำตาล คือสีเสื้อผ้าจะเป็นลักษณะเช่นนี้นะ เพราะงั้นแล้วเขาก็ยอมรับเห็นไหมคะ เขาเชื่อกฎนี้ สังคมชอบที่จะให้ปฏิบัติแบบนี้ เพราะงั้นคนเกาหลีก็จึงแต่งกายสีสันจะไม่ต่างกันมากนะคะ เทา ดำ ขาว น้ำตาลคือออกแนวสี สีแบบอุ่นๆนะคะ แบบนี้นั่นเอง นี่คือตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ ที่สะท้อนให้เห็นว่า เอ่อ คนเกาหลีเนี่ยทำอะไรเขาจะทำตามสังคมนะคะ เขาจะไม่ได้ทำตามใจตัวเองนะ เพราะว่าเขาถูกหล่อหลอมแล้วก็เลี้ยงดูขัดเกลามาเช่นนั้นนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการวิเคราะห์นะคะ วัฒนธรรมของประเทศเกาหลีนะคะ ด้วยนะคะ ทฤษฎีของ Hofstede นั่นเองนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ